เสียงมีกระรถ ตัวรถไม่ไหน <laughs> ครับสวัสดี เอฟ ซี รุจิ Channel ทุกท่านครับ โอ้โอ้รถอยู่ใน ใน อ่าในหนอง <laughs> จมแวดเลย <laughs> ครับ เจาะลงไปแหมครับ อือหือลึกในน้ำบ่อก่อน โอ้ขนาดนี้ มันเลยอ่าที่ผมอ้วนเลย หินอุ้มน้ำมาแล้วนะ แต่ ลงไปมันจะเป็นเป็นทรายมุกอะข้างล่างตั้งปื้นไปนะ น้ำหายแซบ อืมผมว่า แต่ก่อนนี้มันนี่มันเป็นสายน้ำหมดเนาะอ่าที่ลงนี่นะ มันหายไปแต่นะน้ำช่วงนี้นะ หายหมดเลยอ่ะน้ำ วันก่อนนะยังมีน้ำไหลออกนะ แล้ววันนี้หายแซบอ่ะน้ำไปไหนบุ <laughs> ครับ ก็ วันนี้ก็จะขุดลงไปครับเพราะว่าเขาก็ไว้รองรับน้ำหน้าฝนเนาะอ่าอย่างน้อยก็เอาไว้ใจ มันเกินสามเมตรละ ไปห้าหกเจ็ดเมตรละเดี๋ยวนี้ ก็ยังจะดีกว่าที่ อย่างน้อยอ่ามันแห้ง อ่าวันละเซนเนาะ สามร้อยหกสิบห้าวันอ่าอย่างน้อยก็ อ่าสี่ถ้าสี่เมตรก็ยังเหลือน้ำอยู่น้อยหนึ่งแต่อันนี้หกเจ็ดเมตรแล้วครับ ขุดลงไป อ่าก็ถือว่าน่าจะเหลือนักเหลือน้ำไว้ใจอยู่ มันจะบ่อนี้บ่อเดียวเหรอ อ่าก็มีหลายบ่ออยู่ครับ มีหลายบ่ออยู่ อ่านี่มันบ่อเป็นบ่อน้อยครับเพราะว่าตี้มันแคบ อ่าตี้มันแคบ เขาจะขุดกว้างเกินก็บ่ได้แต่บ่อกว้างมันมีอยู่แล้วครับมีฝั่งปุ้น ลึกเหมือนกันอันนั้นใจมะโคใหญ่ขุด อันนี้ลึกนะลึกลงไปหลุม ขุดลงไปแถม บ่ค่อยหัน อ่าฝังตัวแมคโครลงไปจมดินแล้วนะเนี่ย แมคโครจมลงไปหลุมแล้วนะ อ่า หลังคาแมคโครจมหมดเลย แล้วขุดลงไปเนี่ยอันนี้มันแข็งขนาดแต่มันเป็นทรายอย่างบ่ฮู้เนี่ยมันขึ้นมาอย่างทรายนะ แต่ว่า มันแข็งมาก โหโคตรโคตรเลยแข็งอะกาดกาดแคดแคดแคดเลยแล้วขึ้นมาดูมันเป็นทราย โอ้โห เชื่อเลย นะครับ ก็เนี่ยคือเรา อาจจะเอาน้ำสูบจากบาดาลแล้วลงเก็บ อันนี้ผมก็ทำเป็นจานๆไป จานๆนี่ก็ไว้ อ่าเอาฮื้อป่ามันไข่มันอะไรยังก็ว่ากันไปนะ มีนี่จานหนึ่ง อ่าข้างล่างนั่นจานหนึ่ง เดี๋ยวจะขุด อ่าเป็นอ่าง ไอ้ปะท้องว่าอย่างหลุมนมโคกอ่ะ หรือธนาคารน้ำใต้ดินตรงนี้ลึกๆไปเลยเนาะ ทำให้มันลึกไปเลย ตรงนี้ นะฮะ อ่ามันจะจกได้แค่ไหนก็บอกว่าแหละจะเอาลึกที่สุดอ่ะ สุดแมคโครว่านะ <laughs> ครับ อ่า ก็ วันนี้อ่าจะอยู่แค่ครึ่งวัน นะครับลองมาเจาะดูได้ อ่าแต่รถเนี่ยผมเอา อ่ารถขึ้นนี่ก็สบายสบายอยู่นะครับ อ่าเพราะรถผมมัน อ่าคันนี้มันติดไอ เกียร์ฝาก อ่าทำมันแห้งครับ อ่าขึ้นถึงจะเอียงอย่างนี้ครับ อ่าขึ้นได้สบายนะครับใส่เต็มเลยนะกินนะ ใส่เต็มเต็มเลยแต่ อ่าต้องต้องแปลงตัวนี้ <laughs> อ่าต้องทำที่เบรกนะครับถ้าบ่เบรกนี่ไหลลงหลุมวะ <laughs> เนี่ยผมลงอยู่หลุมแล้วฮะแล้วมันขึ้น อ่าเอียงแหละบ่อดินนะนะ บ่อดินเพิ่นยังบ่เอียงขนาดนี้ ครับ อ่า โอ้ บ๊อบแคทครับ ตอนนี้ อ่ะวันนี้เอาแค่นี้ครับสั้นๆเนาะ <laughs> ครับสวัสดีครับ